เพื่อนๆวันนี้นะคะพามาดูร้านหิน ได้พลังงานอันนี้จาก Rose Quartz ค่ะความรัก แบบไร้เงื่อนไขเมตตามหานิยมแล้วก็อันนี้ ไพไรซ์เนี่ยจะเป็นดึงดูดทรัพย์อะค่ะ นี่นะคะ ก็อันนี้อยู่ข้างในอีกตัวหนึ่งที่ว่า หินที่เรียกทรัพย์เพื่อนๆดูนะคะ พลังงานแบบเต็มๆเลยขออนุญาตเจ้าของ <laughs> ดู amethyst อันนี้ โอ้ยพลังงานล้นล้นเหลือๆเลยค่ะ ดูนะคะ ความฝันของตุ่มเลยค่ะอยากมีร้านแบบนี้ขนลุกเลย สวยที่สุด amethyst นี่นะคะ ไหมคะ Citrine ก็เป็นอะไรที่เรียกทรัพย์เหมือนกันนะคะ นะคะนี่ rose quartz rhodonite เห็นไหมเพื่อน amethyst สวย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 ที่สุดเลยหลงไหลวันนี้เพื่อนๆรับพลังงาน จากหินนะคะอันนี้มาลาไคค่ะ นี่นะคะสวยมากๆเลยค่ะ ดู amethyst อันนี้ดูได้ไพไรซ์อันนี้ ซึ่งไพไรซ์เนี่ยค่ะ เหมือนกับทองอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแร่ทอง โอ้ยฟูอะไรตรงนี้ค่ะมันซื้อกัวซามันนวดหน้าค่ะเพื่อนๆอันนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะสวยไหมคะ สวยมากๆซิทรินค่ะซิทรินนี่ นี่มอสอาเกตค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ อันนี้อะไรคะนี่
คอสค่ะ
อันนี้เป็นควอสนะคะ clear quartz Labradorite อันนี้เรียกว่าหินพ่อมด นี่ค่ะต้นไม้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  ต้นไม้แห่งชีวิตค่ะเพื่อนๆ amethyst ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้รับพลังงานจากหินกัน เต็มๆเลยนะคะคิดดีทำดีต้องได้รับผลที่ดีแน่นอนเลยค่ะสวัสดีค่ะ